สนุกเต็มอิ่มเผาขนรีรัน 6 วันรวดขยายเวลาปฏิบัติการเดือดเสาร์พฤหัสบดี ช่อง 7 HD จัดเต็มความมันทะลุจอขยายเวลาปฏิบัติการเดือดให้แฟนๆชมละคร เผาขน รีรันแบบจุใจ 6 วันรวดทุกวันเสาร์พฤหัสบดี เวลา 21:30 น.สายบูแอคชั่นเฮอีกครั้งเมื่อละครสุดฮอตเรื่อง เผาขน ซึ่งกลับมารีรันครองใจแฟนละครอยู่ในขณะนี้ล่าสุดช่อง 7 HD พร้อมขยายเวลาปฏิบัติการเดือดให้ได้ชมกันอย่างเต็มอิ่ม 6 วันต่อสัปดาห์ทุกวันเสาร์พฤหัสบดี เวลา 21:30 น.ความสนุกของเรื่องราวการตามล่าสร้างจากบทประพันธ์ชั้นครูของสอ อาสนจินดานำแสดงโดยเข้มหัสวี ภัคพงษ์ไพศาล ออฟ ชนพลสัตยา การ์ตูนณัฐชา บุญปอง ยานิสาธีราธร ธีรวัฒน์ กุลนันวัฒน์ร่วมด้วยนักแสดงอีกคับข้างเมื่อคนดี อาจไม่ใช่คนในเครื่องแบบ การพลิกเกมล่าจึงเกิดขึ้นอีกครั้งโดย เข้มหัสวี พระเอกของเรื่อง ขอชวนแฟนๆรับชมกันได้เต็มอิ่มเผาขนกลับมาสร้างความสนุกอีกครั้งดีใจที่แฟนละครยังให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และครั้งนี้แฟนๆแอคชั่นสนุกมันจุใจแน่นอนเพราะช่อง 7 HD จัดให้แบบเต็มๆชมกันยาวเต็มอิ่ม 6 วันรวดแน่นอนว่าความสนุกความมันต่อติดได้ลุ้นไปกับเรื่องราวต่อเนื่อง อยากให้ติดตามชมกันนะครับ แฟนๆแอคชั่นไม่ควรพลาดครับ ติดตามชมละคร เผาขน รีรันได้ทุกวันเสาร์พฤหัสบดีเวลา 21:30 น.ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ CS7 HD Facebook IG TikTok X YouTube CS7 HD Drama Society Facebook IG TikTok และเว็บไซต์อำพล หัสวีภัคพงษ์ไพศาล นายหน้าค้ายาที่กำลังมองหาทางที่จะเข้าไปซื้อยาในแก๊งยาเสพติด ซึ่งมีอยู่สองแก๊งใหญ่ๆคือแก๊งของโกเมศ สุรวุฒิไหมกัน และสันติ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ที่พยายามแข่งกันเป็นใหญ่ในวงการนี้ อำพลรู้ว่ามาย่า อรณชาแสนสุวรรณ อยู่ในเหตุการณ์ที่โกเมศยิงซื่อหยางราชายาเสพติดตาย แต่มาย่ามีอาการทางประสาทเกิดจากการหวาดกลัวที่ถูกตามล่า อำพลช่วยมาย่าไว้เพราะรู้ว่ามาย่าเป็นพยานคนสำคัญที่สามารถเอาผิดโกเมศได้ถ้าเธอหายดี วันที่อำพลพามาย่าไปโรงพยาบาลเขาได้พบกับอลิส ณัฐชาบุญปอง อดีตตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษมือดีที่ลาออกมาดูแลอนันต์พ่อของเธอที่ป่วย เป็นโรคทางสมองทั้งคู่มีปากเสียงกันเพราะอลิสจอดรถขวางทางรถของอำพลไว้ จริงๆแล้วนอกจากการดูแลพ่อแล้วอลิสยังใช้เวลาว่าเป็นผู้ช่วยจีรเดช อิทธิกรสาธุธรรม ญาติผู้พี่เป็นทนายมือดีของนายโกเมศที่ว่าความหลุดทุกคดีการเข้าไปช่วยเหลือจีรเดชของอลิสทำให้เธอได้เจอกับอำพลผู้ชายที่เธอไม่ถูกชะตาบ่อยๆจนทั้งคู่กลายมาเป็นคู่กัดปะทะฝีปากทุกครั้งที่พบหน้า โรมรัน ชนพลสัตยา นายตำรวจตรงฉินฝีมือดีได้รับมอบหมายให้มาทำคดีแก๊งยาเสพติดของโกเมศและสันติภายใต้การบังคับบัญชาของรองศิวะ จิรายุ อึ้งวัน ซึ่งโรมรันก็ไม่เคยทำให้ทางหน่วยผิดหวัง แต่ความลับจากหน่วยมักจะรั่วไหลไปถึงหูนายโกเมศทั้งเรื่องแผนการจับกุมหลักฐานที่ทางตำรวจมีเกี่ยวกับคดีโกเมศที่หายไปและอื่นๆ ซึ่งโรมรันกำลังหาหนอนบ่อนไส้ตัวนี้ ความตั้งใจในการทำงานของโรมรันทำให้หมวดมุทิตา ยานิสาธีราธรเพื่อนร่วมงานรู้สึกประทับใจในตัวโรมรันมาก